สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมามาเจอกับผมแล้วครับในช่องบาโจเก้าสิบ Pvcgas นะครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้จะเป็นคลิป Shorts กันลืมนะครับเพื่อนๆครับสมาชิกเคยสงสัยหรือเปล่าครับเวลาเราทำการอ่าน DIY นะครับ Pvcgas นะครับทำไมนะครับเราต้อง test นะครับด้วยศูนย์เปิดดูก่อนนะครับหลายๆท่านยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกเผื่อสมาชิกอาจจะลืมไปนะครับท่านใดที่เป็นคนคนเก่าๆที่ท่านมีประสบการณ์แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ผมทำมาเป็น Shorts กันลืมให้กับเพื่อนๆสมาชิกมือใหม่ๆนะครับหรือบางท่านที่ไม่รู้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับว่าทำไมเวลาเราทำงาน DIY Pvcgas เสร็จปุ๊บนะครับ <coughs> พอทำเสร็จแล้ว เราไป test ด้วยศูนย์เปิดนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับนะวิธีนะครับเวลาเราทำเสร็จปุ๊บนะครับเราไป test นะครับนะเวลาเรา ยิงด้วยศูนย์เปิดนะครับ test ด้วยศูนย์เปิดมัน test เพราะศูนย์เปิดมัน มันจะมีประโยชน์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าเราสามารถจะได้รู้ว่า ความแรงครับอำนาจนะครับของ Pvcgas ของเราครับแต่ลูกที่พุ่งออกไปนะครับแต่มันพุ่งได้ไกลขนาดไหนครับมันโค้งนะครับนะ โค้งไปซ้ายหรือโค้งไปขวามันขึ้นบนลงล่างนะครับเราจะได้รู้ทิศทางของเราลูกลูกที่พุ่งออกไปนะครับแล้วเราจะได้รู้ว่ามันไปไกลขนาดไหนครับแล้วทีนี้มันจะมีผลส่งผลให้เวลาเราไปติดนะครับไปติดศูนย์หน้าศูนย์หลังไปติด red dot หรือว่าไปติด กล้อง scope นะครับเราจะได้รู้เป็นแนวกระสุน แนวลูกที่พุ่งออกไปแล้วมันจะง่ายในการไปติด ไปติดลำกล้องนะครับไปติดกล้องหรือว่าไปติดตัวศูนย์หน้าศูนย์หลังครับมันจะง่ายครับถ้าเกิดว่าเราไปนะครับ เราไปทดสอบศูนย์เปิดแล้วครับลูกมันวิ่งเป๋ซ้ายเป๋ขวาขึ้นบนลงล่างนะครับก็แสดงว่า เราลำกล้องของเรามีปัญหานะครับเราต้องเปลี่ยนลำใหม่นะครับนะเพราะบางทีนะครับนะลำที่เอามาทำครับมันจะไม่ได้คุณภาพเพราะว่ามันจะใหญ่กว่าลูกนะครับเพื่อมีครับทำให้ลูกมันวิ่งเป๋ซ้ายเป๋ขวาปิวหน้าปิวหลังนะครับเพื่อมีครับเราต้องหาลำกล้องที่นะครับนะกับลูกมันพอดีพอดีครับก็อย่าให้มันคับหรือว่าหลวมมากเกินไปนะครับนะให้ลูกมันวิ่งไหลพอดี smooth ไหลพอดีครับลูกจะพุ่งได้ดีนะครับเพื่อนๆครับหรือบางทีก็อาจจะเป็นเพราะความยาวลำกล้องนะครับเพื่อนๆครับ ก็ยาวเกินไปลูกมันจะล้าสั้นเกินไปลูกมันก็จะพุ่งไม่ไกลนะครับเพื่อนๆครับผมบอกแล้วนะครับมันจะง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับต้องไป test ดูก่อนยิงด้วยศูนย์เปิดก่อนนะครับนะว่าเราลูกที่พุ่งออกมาจากเรานะครับนะมันพุ่งไปยังไงนะครับนะถ้าเราจะได้รู้ ความแรงของเรานะครับว่ามันไกลขนาดไหนนะครับนะถ้าเราไม่ test อย่างนี้ปุ๊บนะครับเราจะไม่รู้ว่าลูกมันพุ่งได้ไกลขนาดไหนนะครับนะแล้วระยะหวังผลของ Pvcgas ของเรานะครับนะเราก็จะไม่รู้ว่ามันไกลขนาดไหนนะครับเพื่อนๆครับเอาช่วงวิธี เราดูสังเกตง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับถ้าลูกมันพุ่งไปไกลนะครับเราอยู่ช่วงที่วิถีโค้งของมันครับคือนั้นคือตรงนั้นครับคืออำนาจในการที่ว่าลูกความแรงของเราที่มันส่งออกไปครับเราก็สามารถ ไปหวังผลได้ครับตั้งเป้าหวังผลได้ครับ test นะครับเราจะได้รู้ว่ามันกี่หลานะครับพี่ครับก็คงจะเข้าใจนะครับทุกท่านครับผมบอกแล้วนะครับ ถ้านะครับเราต้องเปิด test กับศูนย์เปิดก่อนนะครับแล้วเราจะไปตั้งกล้องกับตั้งศูนย์เราจะตั้งง่ายนะครับแล้วเราจะทราบระยะ อำนาจความแรงของเรา Pvcgas ของเราว่ามัน ได้ไกลขนาดไหนหวังผลได้ไกลขนาดไหนนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าส่วนมากนะครับนะท่านใดนะครับนะที่แก้สายล่านะครับนะแค่สิบเมตรห้าเมตรพวกนี้ก็คงจะไม่ต้องไปติดตั้งศูนย์ให้มันยุ่งยากครับเพราะว่าสายล่าก็ใกล้ๆนั่นเองครับพวกหนูพวกปลาพวกนี้นะครับนะก็แต่ส่วนมากสมาชิกจะ ส่วนมากจะชอบติดกล้องมากกว่าครับพอติดกล้องเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ต้องตามวิธีแบบนี้นะครับนะเหมือนที่ผมว่าครับต้องเทสดูก่อนว่าแนว ลูกที่พุ่งออกไปมันไกลขนาดไหนและทีนี้เราสามารถติดกล้องหวังผลได้นะครับเพื่อที่จะมันจะง่ายก็ใช้ง่ายบางท่านครับนะทำ Pvcgas เสื้อหรูนะครับนะเพื่อนสมาชิกครับแต่ว่ามันลูกมันพุ่งไม่ไกลนะครับนะแต่ว่าเราไปติดกล้องมันก็มันก็มันไม่สมกับปืนกับ Pvcgas ความแรงของเรานะครับนะเราต้องดูด้วยนะครับนะว่าลูกของเราครับนะมันพุ่งไปขนาดไหนนะครับนะแล้วก็มันจะง่ายในการไปตั้งศูนย์ติดศูนย์ติด red dot แล้วก็ติดกล้อง scope นะครับเพื่อนสมาชิกครับคลิปนี้นะครับนะถ้ามีประโยชน์สิบไลค์นะครับเพื่อนสมาชิกครับก็ต้องขออภัยกับเพื่อนสมาชิกคนเก่าๆด้วยนะครับนะที่ รู้แล้วนะครับนะวันนี้ผมมาแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกอาจจะเป็นเทคนิคน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับนะเพราะว่าที่ผ่านมาเพื่อนสมาชิกคงจะเห็นแล้วนะครับนะเวลาผมทำเสร็จปุ๊บนะครับนะผมจะ test นะครับนะ ยิงไปหลังบ้านของผมนะครับนะเพื่อดูแนวกระสุนนะครับนะและทีนี้เราจะได้รู้ว่าลูกที่พุ่งออกไปปุ๊บ ว่าเราจะ หวังผลได้ในระยะกี่เมตรหรือว่ากี่หลานะครับเพื่อนๆครับก็ มาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับผมมีประโยชน์เหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ